บุตดัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
สุทโธทนวัตถุเรื่องพระเจ้าสุทโธทนะ อุติเตนะปมัจจยาติอิมังธัมมเทสนังสัทธานิโครธาราเมวิหารันโตปิตรังอารปะกเทสี พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในนิโครธารามทรงปรารภพระบิดาตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอุติเตนะปมัจจยะเป็นต้น เอกสมิงหิสมเยสัทธาปัตมะคามเนกปิลวัตุปุรังคันตวา ความพิสดารว่าสมัยหนึ่งพระศาสดาเสด็จไปกรุงกบิลพัสบุรีโดยเสด็จไปครั้งแรก ยาติหิกตปัจจุขมโนนิโครธารามังคันตวามีการต้อนรับอันพระญาติทั้งหลายทำแล้วเสด็จไปสู่นิโครธาราม ยาทีนังมานังปินตนตายะอากาเสรัตนะจังกมังมาเปตวาตตะจังกมันโตธัมมังเทเสสิ ทรงนิรมิตรัตนะจงกรมในอากาศจงกรมบนรัตนะจงกรมนั้นทรงแสดงธรรมเพื่อต้องการทำลายมานะของพระญาติทั้งหลายแล้ว ยาตโยปสันนจิตตาสันสุโตทนะมหาราชังอาทิงกัตวาวันติงสุ พระญาติทั้งหลายมีจิตเลื่อมใสแล้วถวายบังคมตั้งต้นแต่พระเจ้าสุโธทนะมหาราชตัสมิงยาติสมากเมโภครวสังวสีฝนโบกรพัดตกในสมาคมแห่งพระญาตินั้น ตังอารปมหาชเนนากตายสมุทธาปิตายะเมื่อมหาชนปรารภฝนนั้นสนทนากันแล้ว นาภิกขเวทาเนวะปุเปปิไมหังยาติสมาคเมโภครวสังวสีเยวาติวัตวาเวสันทรชาตกังกเทสิ พระศาสดาตรัสว่าใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นหามิได้ภิกษุทั้งหลายถึงในการก่อนฝนบอกปรพัดก็ตกในสมาคมแห่งญาติของเราเหมือนกัน ดังนี้แล้วจึงตรัสเวสสันตรชาดก ธรรมเทศนังสุตวาปะกมันเตสุยาติสุเอโกปิสตารังนะนิมันเตสิ บรรดาพระญาติซึ่งฟังพระธรรมเทศนาแล้วหลีกไปอยู่แม้องค์หนึ่งก็ไม่นิมนต์พระศาสดาแล้ว ราชาปิไมหังปุตโตมะมะเกหังอนาคันตวากหังกมิสติติอนิมันเตตวาอาคมาเส แม้พระราชาก็ไม่ทรงนิมนต์เลยด้วยทรงดำริว่าบุตรเราไม่มาสู่เรือนของเราจะไปไหนดังนี้แล้วได้เสด็จไป คันตวาจะปนะเกเหมีสติยาภิกขุสหัสสานังยาคุอาทีนิปฏิยาตาเปตวาอาสนานิปัญญาเปสิ ก็แลครั้นเสด็จไปแล้วรับสั่งให้คนตกแต่งข้าวต้มเป็นต้นให้ปุลาดอาสนะทั้งหลายไว้เพื่อภิกษุมีประมาณสองหมื่นในพระราชมณเฑียร ปุณติวเสสตานกรังปินดายาปวิสันโต วันรุ่งขึ้นพระศาสดาเมื่อเสด็จเข้าไปสู่พระนครเพื่อบิณฑบาต กิงนุโคอติกิงนุโคอติตาพุทธาปิโตนกรังปัตตวาอุชุกเมวะยาติกุลังปวิสิงสุกุตาโหปฏิปาติยาปินดายาจริงสูติอาวัจจันโต ทรงใคร่ครวญว่าพระพุทธเจ้าในอดีตทั้งหลายเสด็จถึงพระนครแห่งพระบิดาแล้วเสด็จตรงไปสู่ตระกูลแห่งพระญาติเดียวหรือหนอแล หรือว่าเสด็จเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตโดยลำดับปฏิปาติยาจริงสูติติสวะปัตมะเคหโตปัตตายะปินดายะจรันโตปายาสิ ทรงเห็นว่าเสด็จเที่ยวไปโดยลำดับดังนี้แล้วจึงเสด็จดำเนินไปเพื่อบิณฑบาตตั้งแต่เรือนหลังแรก ราหุลมาตาปาสาทะทะเลนิสินนาวติสวะตังภวัตติงรัญโยอาโรเจสีพระมารดาของพระราหุลประทับนั่งบนพื้นปราสาทแลเห็นแล้วจึงกราบทูลพระพุทธเหตุนั้นแด่พระราชา ราชาสาตกังสันตเป็นโตเวเกนะนิกมิตวาสัทธารังวันทิตวาอาหะ พระราชาทรงจัดแจงพระสาดกรับเสด็จออกไปถวายบังคมพระศาสดาแล้วตรัสว่าปุตตากัสมามังนาเสสิอติวิยะเมปินดายะจรันเตนะลัชชาอุปาทิตา ลูกเพราะเหตุไรท่านจึงให้ข้าพเจ้าฉิบหายท่านเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตให้ความละอายเกิดขึ้นแล้วแก่ข้าพเจ้าเหลือเกิน อายุตังนามเตกตังอิมัสมิงเยวนะกเรสุวรรณสิวิกาทีหิจริตวาปินดายะจริตุงวัตติ ขึ้นชื่อว่ากรรมอันไม่ควรอันท่านทำแล้วการที่ท่านเที่ยวไปด้วยวอทองคำเป็นต้นเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตในนครนี้นั่นแหละจึงควร กิงมังลัชชาเปสีติท่านให้ข้าพเจ้าละอายทำไม นาหันตังมหาราชลัชชาเปมิอัตโนปนะกุลวังสังอนุวัตตามิติ พระศาสดาตรัสว่าดูมหาบพิตรอาตมภาพให้พระองค์ละอายหาไม่ได้แต่อาตมภาพย่อมประพฤติตามวงศกุลของตน กิงปณตาตาปินดายะจริตวาชีวินังมะมะวังโสติ พระราชาตรัสว่าข้อข้อการเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตเป็นอยู่เป็นวงของข้าพเจ้าหรือเนโสมหาราชาตวะวังโสมะมะปเนโสวังโสพระศาสดาตรัสว่ามหาบพิตรนั่นไม่ใช่เป็นวงของพระองค์แต่นั่นเป็นวงของอาตมภาพอเนกานิหิพุทธสหัสสานิปินดายะจริตวาวะชีวิงสูติวัตวาเพราะพระพุทธเจ้าไม่ใช่พันหนึ่งเสด็จเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตแล้วเป็นอยู่เหมือนกันดังนี้แล้วธัมมังเทเสนโตอิมาคาถาอภาสีเมื่อจะทรงแสดงธรรมได้ภาสิทธิพระคาถาเหล่านี้ว่า อุตติเทนะปมัจจยาธัมมังสุจริตังจเร ธัมมจารีสุขังเสติอสมิงโลเกปรัมหิจา ธัมมังจเรสุจาริตังนาตังทุจาริตังจเร ธัมมจารีสุขังเสติอสมิงโลเกปรัมหิจา บรรพชิตไม่พึงประมาทในก้อนข้าวอันตนพึงลุกขึ้นยืนรับบุคคลพึงประพฤติธรรมให้สุจริต บุคคลพึงประพฤติธรรมให้สุจริตผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขในโลกนี้และโลกหน้าบุคคลพึงประพฤติธรรมให้สุจริตไม่พึงประพฤติธรรมให้ทุจริตผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขในโลกนี้และโลกหน้า ตัทธาอุทิเทติอุตหิตวาปเรสังกระทวาเรตัตวากหิตปะปินเด บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอุทิเทความว่า ใน ในก้อนข้าวอันตนพึงลุกขึ้นยืนรับที่ประตูเรือนของชนเหล่าอื่น นัปปมัจจยาติปิณฑจาริกวัตตังหิปริหาเปตวาปณิตาโภชนานิปริเยสันโตทิเทนะปมัจจตินามะบทว่านัปปมัจจยะความว่าข้อภิกษุเมื่อให้ธรรมเนียมของผู้เที่ยวไปบิณฑบาตเป็นปกติเสื่อมแล้ว แสวงหาโภชนะอันประณีตชื่อว่าย่อมประมาทในก้อนข้าวอันตนพึงลุกขึ้นยืนรับสปาทานังปินดายะจรันโตปนะนัปปมัจจตินามะเอวังกรนโตทิเตนะปมัจจยะ แต่ว่าเมื่อเที่ยวไปตามลำดับตรอกเพื่อบิณฑบาตชื่อว่าย่อมไม่ประมาททำอยู่อย่างนี้ชื่อว่าไม่พึงประมาทในก้อนข้าวที่ตนลุกขึ้นยืนรับ ธัมมันติอะเนสนังปหายะสปาทานังจรันโตธเมวะภิกขาจริยธัมมังสุจริตังจริยะ บทว่าธัมมังความว่าเมื่อละการแสวงหาอันไม่ควรแล้วเที่ยวไปตามลำดับตรอกชื่อว่าพึงประพฤติธรรมคือการเที่ยวไปเพื่อภิกษานั้นนั่นแลให้เป็นสุจริต สุขังเสติติเทศนามัตตเมตังคำว่าสุขังเสตินั้นสักปะสักว่าเป็นเทศนาภิกขาจริยธัมมังจรันโตธัมมจารีทาโลเกจาปะโลเกจาจตุหิปิออิริยาปเตหิสุขังวิหรวิหรติติอัตโท อธิบายว่าเมื่อประพฤติธรรมคือการเที่ยวไปเพื่อภิกษาชื่อว่าประพฤติธรรมเป็นปกติย่อมอยู่เป็นสุขโดยอิริยาบถแม้ทั้งสี่ในโลกนี้และโลกหน้า นาตังทุจริตันติเวสยาทิเพเตอโคจเรจรันโตภิกขาจริยธัมมังทุจริตังจรตินามะเอวังอจริตวา ตังธัมมังจเรสุจริตังนตังทุจริตังจเรสองบทว่านตังทุจริตังความว่าเมื่อเที่ยวไปในอโคจรต่างด้วยอโคจรมีหญิงแพศยาเป็นต้นชื่อว่าย่อมประพฤติธรรมคือการเที่ยวไปเพื่อภิกษาให้เป็นทุจริต ไม่ประพฤติอย่างนั้นพึงประพฤติธรรมให้สุจริตไม่พึงประพฤติธรรมนั้นให้เป็นทุจริตเสสังวุตตัตเมวะคำที่เหลือมีเนื้อความดังกล่าวแล้วเหมือนกันเทศนาวสาเนราชาโสตาปฏิภเลปฏิตหิในเวลาจบเทศนาพระราชาทรงดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผลแล้วสัมปัตตานังปีศาติกาเทศนาอโหสีติ เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่ชนทั้งหลายผู้ประชุมกันดังนี้แล สุโธทนะวัตถุนิติตังเรื่องพระเจ้าสุโธทนะจบ